ว้าเจ้าหมีฉันขอเล่นมั่งสิ
อะไรฉันเล่น
อุ้ยกระโดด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  อะไรเนี่ยอุ้ยมาอีกแล้วกระโดดกระโดดกระโดดสิ เย่เย่เย่อุ้ยมีสองต้นอุ้ย อ้าว
ไอ้พวกแกเลยเนี่ยเห็นไหมแพ้พวกแกเลยพูดแต่พูดมากอยู่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ชอบเป็นนักพากย์ไงฮะชอบเป็นนักพากย์เหรอ
ก็ฉันอยากเกาะเบาะนี่เกาะเบาะแล้วดูอ่ะ
ไอ้แกเกาะเบาะก็เงียบๆไปสิโอ้ยเห็นไหมเนี่ยมันทำให้ฉันเสียสมาธิรู้ป่ะเนี่ย
แต่แกเล่นแพ้เองนี่ดาแล้วมาโทษคนอื่นอ่ะ
แกแหละบอกให้โดดโดดโดดของแกไม่รู้เองไหมเนี่ย
ก็มันลุ้นนี่ดา
ไปเลยไปเกาะเบาะที่อื่นไปนู่นนู่นไปเลยไปที่อื่นเลย
อะไรเนี่ยตาฉันสี่ตาต่อไปอ่ะ
แกทำให้ฉันเสียสมาธิบอกไว้ก่อนตาฉันอะไรเป็นดิ ฮะทำไมไม่ได้ยินไม่รู้พูดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรใส่หัวทำไมถ้าถามแฟนคลับที่รู้ไม่อยากเป็นที่จะสื่อสารว่าอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิเป็นที่อยากเล่นด้วยหรือเปล่า
เขาอยากเล่นเหรอเล่นเป็นคนเดียวแล้วกันไม่เล่นแล้ว
มากระโดดเบนดี้กระโดด โอ้ยมาแล้วมาแล้วกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดดแล้วโอ้โห ว้าวโอ้อุ้ยอีกสามขั้น อุ้ยอะไรเนี่ย นี่เจ้าหวีมาว่าฉันเกาะบอกแกก็เกาะบอกเหมือนกันนั่นแหละ โอ้ไม่เดี๋ยว อะไรเนี่ย
อะไรเบนดี้
อุ้ยเบนดี้เบนดี้อุ้ย โห เฮ้ย เฮ้ยเจ้าหมีนั่น วัสดุก่อสร้างมาแล้วนี่ดา
อะไรวัสดุก่อสร้างมานี่ทำอะไรเนี่ยฮะ
นี่ก็เราตกลงกันแล้วดิว่าเราจะสร้างบ้านเนี่ยสร้างบ้านทีวีกันไงเจ้าหมี
ไม่ได้เล่นเกมเหรอวันนี้ฉันอุตส่าห์มาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะแล้วเนี่ย
อ่ะไม่ใช่อ่ะเนี่ยเขามาส่งแล้วเนี่ยจ่ายตังค์ด้วยนะ
อ้าวจ่ายตังค์ด้วยเหรอมานี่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 จ่ายตังค์ มา
แล้วทำไมไปแอบจ่ายตังค์ข้างหลังนะ
ใส่ใต้โต๊ะเขาจะมาใส่ใต้
นี่มาใต้รถ อะไรเนี่ยเจ้าหมีเอาวัสดุเร็วโอ้โหวันนี้ของใหม่ เพียบ
ไปนู่นแล้ว
ไปดู โอ้
โยน
ยมีไม้ด้วยว้าวมีหินด้วย
เรียบร้อย ไปสร้างบ้านดีกว่า
เย้วันนี้จะมาสร้างบ้านทีวีกัน โอ้โหบ้านเจ้าหมีสวยมากๆเลยนี่เบนดี้ดูสิเป็นบ้านเป็นทีวีเลยแล้วก็มีสวิตช์ปุ่มเปิดนะครับอยู่ตรงนี้เป็นทีวีซ่าอย่างนี้นะครับสมจริงสุดๆไม่รู้สมจริงหรือเปล่านะครับพูดให้เวอร์ไปก่อน
กวนเข้ามา
<laughs> แล้วก็เปิดประตูมาตรงนี้ปึ๊บอันนี้อะไรอ่ะที่ใส่รองเท้าแน่ๆเลยแล้วส่วนตรงนี้เปิดเข้าไปเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่หน้าบ้านเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยแล้วเจ้าหมี
อะไรคะสร้างบ้านเสร็จแล้วต้องมาอยู่แล้ว
โอ้โหดูการนั่งสบายใจเฉิบเลยเจ้าหมีนี่คืออะไรอ่ะตรงเนี้ย
ที่นั่งที่กินข้าวไว้นั่งเล่นบ้างพักผ่อนแล้วก็กินข้าวได้ ให้ฟังก์ชันทีเดียวให้หมดเลยไม่ต้องมีเฟอร์นิเจอร์เยอะให้มันมีน้อยที่สุด
ว้าว แล้วตรงนี้ห้องครัวเหรอ
นี่ ห้องครัวก็ต้องทำใหญ่ๆหน่อยเห็นไหมจะได้แบบดูโล่งๆอ่ะนี่เห็นไหมมีหน้าต่างด้วยดูดิมองวิวสวยไหม
ไหนไหนไหนดูสิ
เห็นไหม
ว้าวมองวิวตรงนี้ได้นะครับทุกคน
สวยไหมวิวสวยไหมเห็นไหมข้างบนก็มีหน้าต่างตรงนี้
ไหนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ถ้าเกิดปิดทึบตรงนี้มีหน้าต่างทำไมต้องมีหน้าต่างในบ้านรู้เปล่ามันจะได้ดูโล่งเข้าใจไหมเพราะว่าบ้านอ่ะมัน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเกิดมีแค่นี้มันแคบพอเรามีหน้าต่างมันจะดูโล่งขึ้นเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีที่นอนอยู่ข้างบนมีไว้นอนง่วงก็ขึ้นมานอนตื่นเช้ามาก็ลงไปข้างล่างปวดท้องก็เข้าห้องน้ำตรงนี้นี่เห็นไหม
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เข้าไปดูแล้วเจ้าหมี สบายใจจังบ้านเจ้าหมีนี่สุดยอดจริงๆเลยเบนดี้ เปิดออกมาก็มี skibidi เลยเหรอแย่แล้วเจ้าหมี
อะไรตะโกนอะไรฮะเป็นอะไร
นี่ นี่
ฮะ
skibidi ล้อมบ้านแล้ว
skibidi ล้อมบ้านเหรอเอ้าตายแล้ว skibidi ล้อมบ้านทำไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนฉันรู้วิธีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันเรียกเพื่อนฉันมาเพื่อนฉันอยู่พอดีเลยนี่ออกมาหน่อยเร็วออกมาหน่อยเร็ว
แย่แล้ว ฮะ ใครอีกแล้ว
นั่นไงนี่เดินออกมาแล้ว
เฮ้ TV Man นี่ดาโว้
เดินออกมาดีๆไม่เป็นต้องเดินทะลุ ดูดิ
<laughs> ทะลุมิติ
นี่แกเขาคิดว่าทีวีนี่เบ่งแกออกมาบ้างเนี่ยฮะไอ้นี่แกเป็นแม่แกเนี่ย
ไหนไหนดูไหนไหนขอดูดิทีวีใหญ่แล้วก็ออกมาเป็นทีวีเล็ก
ทีวีใหญ่ให้ออกมาเป็นทีวีเล็กเนี่ยฮะหน้าที่แกก็คือสู้กับเจ้า
<laughs>
skibidi เข้าใจไหมฮะปกป้องบ้านของฉันซะเข้าใจเปล่า
โอ้
ฮะ โอเคไปปล่อยมาเลยเอาเลยนี่แน่
เอาแล้ว โอ้โหอ้าวว้าวว้าว
ว้าย ว้ายว้ายมันมาตีนี่กำจัดมันกำจัดมันกำจัด skibidi เร็ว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 ี
ว้าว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  มันมาตีฉัน อุ้ยหยุดแล้ว ด
เร็วเร็วกำจัดมันเร็ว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 
ฟึบ อุ้ยอย่าตีฉันว้าวฉันโดนดูดซ่วม
เร็วเร็ว เร็ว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  อย่านู่นไปตีตัวนู่นไปนั่นแหละไปดูมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วเร็วเร็วเร็วเรารีบกำจัดเลยตีตีตี
อุ้ยหยุดแล้ว ตีเลยเจ้าหมีตีเลยตีเลยตีเลย
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
ตีเลยอุ้ยเจ้าหมีโดนดูดซ่วม
ว้า
เจ้าหมีโดนดูดซ่วม
ว้าย นี่แน่ตีมันตีมันนี่แน่นี่แน่นี่แน่
อุ้ย
TV Man เราช่วยตีหน่อยเร็วเร็วเร็วอย่าให้บ้านเราพังเร็วเร็ว
TV แมนไฟไหม้ เอา
เร็ว
TV Man ไปแล้ว
เร็ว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  เร็ว
TV Man ไปเรียบร้อย แล้ว
TV Man ไปแล้วเร็วเราต้องกำจัด
นี่นะ ช่วย
นี่แน่นี่แน่
นี่ตี
ไม่บ้านบ้าน
ตีช่วยยิงช่วยยิง
บ้านฉันไม่
ช่วยยิงเอา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ทำไมต้องมาตีแถวบ้านด้วยฮะดู
เจ้าหมี
ไอ้เจ้า skibidi มันตีมันก็ตีแค่บล็อกสองบล็อกเท่านั้นแหละแต่พวกแกตีทีเดียวหูเราทั้งครึ่งหลังดู
<laughs>
แล้วบ้านฉันเนี่ยกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกว่าจะปูกระเบื้องเสร็จเนี่ยกระเบื้องลายนี่มันปูยากเลยนะเนี่ยมันต้องสลับสีปูไปปูมาแก
ฉัน นี่
รู้ไหมฮะแล้วข้างบนเนี่ยดูเหลืออะไรเหลือแค่ที่นอนแกนอนข้างล่างกันเลยนะไม่ต้องมานอนข้างบน
เจ้าหวี นอนด้วยสิฉันขอโทษฉันผิดไปแล้ว
ไอ้ เห็นไหมต้องสร้างใหม่เลยเนี่ย
ไม่เป็นไรฉันว่านะแกสร้างสวยกว่านี้อีก
โอ้ ประเด็นคือไอ้เจ้า TV Man อุตส่าห์เอาเข้ามาอุตส่าห์เสกจากรูปภาพใบนี้เพื่อเรียก TV Man มาเลยนะแกรู้ไหมฮะ
นี่ไงนี่ไง TV Man อยู่เนี่ย TV Man อยู่นี่
ฮะ นี่แกมาดูนี่รูปภาพนี้อนุสาห์เสกรูปภาพเนี่ย
หุยอย่าบอกนะว่านี่คือ
ออกมาเป็น TV Man ใช่
อย่าบอกนะว่านี่คือ TV Man ตัวจริง
ใช่ฉันเสกมาเนี่ยแล้วดูมันไร้ประโยชน์จริงๆ
แล้วดูสภาพ ดูสภาพ
ดูมันดู
<laughs> โอ้โหทีวีใหญ่มากๆเลยเจ้าหมี ดูสินี่
นี่
บ้านกี่ชั้นเนี่ยเจ้าหมี
บ้านสามชั้น
สามชั้นเหรอแล้วตรงไหนประตูตรงนี้เหรอ
ใช่ นี่ไงประตูเข้าทางนี้เลยนี่เข้ามา
อ๋อเปิดปิดได้ใช่ไหมตรงนี้นี่เปิดปิดเปิดไหนเข้ามาสิโอ้โห
ใช่ นี่อันนี้คือทีวีรุ่นใหม่บอกไว้ก่อนเลยมีบ้านสามชั้นเห็นไหมเพดานสูงไหม
ก็สูงมากเลยอ่ะ
บ้านทาวน์เฮาส์อะที่จริงอะบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านที่มันแคบใช่ไหมเนี่ยดูดิ
อ่ะฮะ
มีแค่4บล็อกเอง1 2 3 4เนื้อที่มันน้อยแต่ถ้าเกิดเราอยากให้บ้านมันดูสูงนะทุกคนพื้นที่มันแคบเราก็ต้องยกเพดานให้สูงพอสูงเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นบ้านสูงเลยเห็นไหมมันเหมือนพื้นที่คอนโดอะ
ไหน 3 4 บ้านก็เลยแบบว่า เหมือนโล่งๆเลยข้างบนเนี่ย
ใช่ ก็คือมันจะเหมือนบ้านทาวน์เฮาส์อ่ะถ้าเกิดบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อ่ะมันจะใช้พื้นที่น้อยใช่ไหมวิธีการทำให้มันกว้างอ่ะให้มันดูกว้างก็ต้องให้พื้นที่มันสูงเห็นไหม
อ๋อ อ่ะแล้วตรงเข้าไปอ่ะ
นี่ โหตรงนี้เป็นห้องครัวนี่ห้องครัว
ทำกับข้าวตรงนี้แล้วเข้าไปอีกอ่ะ
ใช่นี่ห้องอาบน้ำห้องชักโครกอาบน้ำนี่ห้องล้างหน้าแปรงฟันได้ใช่ชั้นล่างชั้นสองที่จริงอ่ะเป็นชั้นลอยเนี่ยเป็นชั้นลอยเป็นห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำ
อ๋อ อาบน้ำตรงนี้ ข้างบนเป็นห้องน้ำชั้นลอยตรงนี้โอ้ยตรงนี้มีหน้าต่างด้วย
ใช่นี่ก็อาบน้ำได้ใช่มีหน้าต่างเพราะว่ามันสูงไงไม่มีใครแอบมองก็เลยมองได้นี่นะ
อ๋อมีคนแอบมองได้นะ Siren Head ดูได้
ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนสองห้องนอนนี่เห็นไหม
<laughs> นอนได้กี่คนเนี่ย
ตรงนี้เป็นห้องนอนนอนได้สองคนหนึ่งสองแล้วฝั่งนี้ก็นอนได้อีกสองคนอีกห้องหนึ่งสามสี่
อ๋อ
นี่
ไหนอ๋อทั้งหมด4 คน
เห็นไหม เอาโซฟาบอกว่าตรงนี้ก็ได้นะฉันวางโชว์เลยนี่หนึ่ง
อ๋อ มันโล่งๆไปใช่ไหมก็เอาโซฟามาวางได้
ใช่ใช่นี่โซฟาวางปุ๊บปุ๊บหรือไม่อยากวางนี้วางนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ทุบตรงนี้ไปก่อนปุ๊บวางไปเลยนี่เห็นไหม
อ่ะ ว้าว
นี่ตรงนี้ก็เป็นไงเป็นโซฟาเลยนี่ตรงนี้ฉันก็เดี๋ยวฉันจะเอาตรงนี้ออกนิดนึงนี่ตรงนี้ออกนิดนึงให้มันเป็นหน้าต่างแล้วฉันก็จะวางกระถางไม้สองอัน
นี่ อืม
นี่แล้วก็นี่วางพื้นหญ้าอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเห็นไหม
ให้มันมีสีเขียวบ้างสดชื่น
มันก็จะดู ใช่ให้มันดูพรีเมียมนิดๆวางตรงนี้นิดนึงอะคือแล้วก็นี่ถ้าเกิดจะเป็นตู้ธรรมดาต้องมีนี่มันจะได้ดูเหมือนตู้เห็นไหม ตรงนี้ฉันจะทำทีวีให้ดูแล้วกัน
นี่คือคราฟแบบสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ใช่ทำโชว์สดๆให้คนดูเห็นเลยว่าเขาทำกันยังไงนี่
อ๋อ
นี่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 แม่นี่ลำโพง
มีลำโพง
นี่จะมองไม่เห็นใช่ไหมทำไมมองไม่เห็นใช่ไหมนี่แล้วก็นี่ปิดให้มันตัดกันตรงนี้ทำอะไรทำยังไงก็ปิดปุ๊บปุ๊บนี่
อ่ะฮะ ปุ๊บ
อยากให้ทีวีเป็นสีม่วงก็ได้นี่สีม่วงไปใส่อย่างนี้เลยเห็นไหมก็จะเป็นสีม่วง
เออเดี๋ยวนะ
ทีวีจอม่วงนี่
แต่ฉันว่าเหมือนไอ้นี่นะเหมือนเข้าไปในนรกอะ
ต่อลำโพง ใช่แต่ว่าแบบเวลานั่งดูอยู่ดีอาจจะมีผีโผล่มาก็ได้ผีโผล่ออกมา
<laughs> โอ้อะตรงนี้อะไรอ่ะ
นี่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มันโล่งๆก็แปะรูปภาพไปเลยเป็นไงดูหรูขึ้นมาทันทีเลยนี่ไงู
ว้าวนี่ครับ ด
สุดยอดเลยปะล่ะ
โอ้โห นี่ renovate กันสุดๆนะครับใหม่แบบ
นี่
real time เลยนะครับ
ใช่ ไปแบบ real time เลยตรงนี้ไอ้ตรงนี้เป็นอะไรนี่ก็เจาะไปสิเจาะทำหน้าต่างไปเลยนี่ไงอยากได้หน้าต่างกว้างๆก็เจาะไปเลยอย่างนี้กว้างๆไปเลยเปลี่ยนหน้าต่างตรงนี้
เจาะเป็นหน้าต่าง เจาะไปอี ก แล้วก็โดดลงไปเลย
นี่แล้วก็โดดลงไปตายเลยนี่ไง
เจ้าหมีก็โดดลงไปเจ้าหมีโดดลงไป
ยังไงที่จะต้องโดดเป็นไงสว่างเลยเป็นไงล่ะนี่
สวยดีแฮะเนี่ยพอวางเป็นอย่างนี้แล้วอีกห้องหนึ่งขอดูหน่อยซิเทียบกัน
ใช่ อีกห้องเป็นห้องโล่งๆไม่ค่อยมีอะไรเพราะห้องมันเล็ก
อ๋อเน้นไว้แบบนอนอย่างเดียวแบบ
นี่ไงต่อหน้าต่างเป็นอย่างนี้ก็ได้
อ่า
นี่เป็นไง
ก็สวยแล้วนี่นา
One eternity later.
เอา
นี่ทุบเปลี่ยนหน้าต่างอะไรฮะ
เจ้าหมี เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ยังหน้าต่างยังกว้างอยู่เลยทำไมมีแถวเดียวแล้วอ่ะ
ฉันว่านะไอ้กว้างๆอ่ะถ้าเกิดเดินออกมาข้างนอกอ่ะลองออกมาข้างนอกดิลองออกมาข้างนอก
ไหนดูสิปึ๊บ
ไอ้หน้าต่างมันกว้างๆเนี่ยมันไม่สมมาตรกันเข้าใจป่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม
อ๋อก็เลยทำเป็นแถวเดียว
ทีวีมันจะดูไม่สวยใช่อย่างเงี้ยก็เลยทำเป็นแถวเดียวเพราะเป็นแถวเดียวแต่ว่าให้มันยาวขึ้นอย่างเงี้ยมันก็บอกกับบ้านมันทำให้บ้านดูสูงขึ้นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแล้วข้างนอกมันก็ออกมาสมมาตรกันเห็นไหมเนี่ยดูดิมันจะเรียงกันเลยเห็นไหมปึ๊บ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 เห็นปะ
งอ ไหน เออ ใช่
มันจะเรียงกันนี่แล้วตรงนี้ฉันก็วางให้มันเรียงกันได้เหมือนกันเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7นี่เห็นไหมเรียงกัน
อ๋อเข้าใจแล้วที่ทำเป็นแถวแถวให้มันตรงกันจะได้สมมาตร
สวยเลยใช่ ใช่แล้วก็ลองใช่แล้วก็ลองมาดูข้างในสิลองมาดูข้างใน
ไหนปึ๊บ
นี่มาดูข้างในเห็นไหมมันก็จะดูแบบไม่อึดอัดเห็นไหม
แล้วถ้าเกิดแบบพวก skibidi บุกมาต้องทำไงอ่ะ
skibidi บุกมาเหรอยิ้มให้มัน
ยิบ <laughs> แกก็บอกไปสิเรามีตัวป้องกันไว้อยู่แล้วระบบพิเศษ
ใช่ ใช่เรามีตัวป้องกันอยู่แล้วระบบพิเศษรู้ไหมระบบอะไร ถ้าโฆษณาไหนติดต่อมาก็บอกหมีได้เลย
เรามี เด้ไม่ใช่มันมี NPC มาช่วยมันมี NPC มาช่วย
ไทยยินให้ ขอ ABC มาด้วย ABC กล้องไว้นะรู้ไหมกล้อง CCTV ด้วยนะบอกไว้ก่อนเลย
ไม่ใช่ Big TV Man
โอ้ Big TV Man โอ้ใช่มี Big TV Man มาด้วยเพราะทีวีนี้มันอันใหญ่
โอ้ อันนี้ครับเจ้าหมีแก้โครงสร้างใหม่นะครับข้างนอกตรงนี้ดูเพื่อนๆแล้วก็ดูฝั่งนี้โอ้โหมีสวิตช์แล้วนะครับตอนแรกไม่มีด้านนี้ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน ว้าวสวยสุดๆไปเลย
ยังไงสวยเปล่าแก้ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมด้วยฮ่าฮ่าแก้ใหม่
ใช่ใช่ใช่
นี่อยากให้แก้อีกรอบปะล่ะเอาเสาออกไปเลยโบราณมากเลย
เอา
ออกไปเลยเนี่ยออกไปทุบไปเลยใช่มันดูเป็นทีวีแล้วตอนแรกดูไม่เป็นทีวีเนี่ยตอนนี้ดูเป็นทีวีแล้ว
ได้ทุบเลยเหรอ นี่เป็นทีวีแล้วเรียบร้อย
ออกไปเลยดูเป็นทีวีเลยเห็นไหมทีวีจอยาวด้วยนี่
นี่ครับ นี่ไง
ยังไงสวยเปล่า
สวยงามสุดๆเอาละครับเรา skibidi นะครับกำลังบุกบ้านของเจ้าหมีนะครับบ้านทีวีเอาแล้วดูซิว่าเจ้าหมีจะปกป้องยังไง นี่
อยากรู้ไหมว่าฉันจะปกป้องยังไงโผล่มาหน่อยดิเดี๋ยวดูแล้วกันโผล่มายัง
มาแล้วนะครับ ตะแด นมาแล้วโอ้โหนี่เลย
นี่ ยังไง
Big TV Man นะครับ
ไอ้ Big TV Man เป็นไงเป็นที่ลากมาด้วยนี่
โอ้โห ดู นี่คือเป็นระบบกันบ้านเหรอเนี่ยตัวเนี้ยสามารถปกป้องบ้านได้เหรอ
ไอ้ปกป้องบ้านเลยบอกไว้ก่อนเลยเนี่ยปกป้องบ้าน
ว้าวดูซิว่าเจ้า Big TV Man ของเจ้าหมีนะครับจะสามารถปกป้องบ้านของเจ้าหมีได้หรือไม่เอาเลยเปิดว้า
ไปเลยไปตบไปเลยนี่แน่วิวยังไงล่ฮะยังไงยังไงเอาเหรอนี่ไงถีบเลยมาดิ
ว โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว เตะ เตะกระเด็น
เตะคว่ำเลย มาดิ เตะคว่ำเลยนี่ไงเป็นไงเตะปิวเลย
โอ้ เอาอะไรเนี่ยเอาเข้าจะมุดเข้าไปทีวีแล้ว
นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 อย่าเพิ่งมุดอย่าเพิ่งมุด
จะเข้าบ้านแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันมีตัวสิงอยู่ในทีวีเนี่ยไหนตัวไหนฮะตัวไหน
เอา ไหนอ๋อนี่ไง
เอ้านั่นไง ไหนเบนดี้เบนดี้เบนดี้จัดดิเบนดี้เบนดี้จัดดิ เร็วเร็วเร็วต้องเรียกทีวีจัดการกับมันโอ้โห
มา โอ้ โห
เอายักษ์ไล่กระทืบเลยจบเลยเบนดี้เล่นอย่างนี้เหรอฮะแกเล่นอย่างนี้เหรอฮะ
เอา OP สุดๆ
แกเอายักษ์ไล่กระทืบเลยเหรอ
Oh my God!
ฮะเดี๋ยวก่อนถ้าเอายักษ์ไล่กระทืบอะแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวจีบอสมันมาทำไงเนี่ยฮะเบนดี้ เป็น
ถ้าว่าไม่ต้องห่วงแล้วล่ะถ้า G-Man มาก็มีตัวปกป้องบ้านแล้วล่ะเนี่ย
สรุปวันนี้บ้านเราก็ไม่พังนี่เพราะมี
เย
TV Man ปกป้อง
้
ขออย่าให้มีตัวอะไรโผล่มากันขอสักวันเถอะให้บ้านมันไม่พังอย่างเงี้ย
<laughs> กดไลค์ให้หวีหน่อยทุกคน
ขอสักวัน กดไลค์ให้ด้วยนะเนี่ยดูวันนี้บ้านบอกไว้ก่อนเลยสอนเรียน
บ้านแบบว่าสมบูรณ์แล้ววันนี้วันแรก
สอนวิธีสร้างนี่บอกไว้ก่อนสอนวิธีบ้านดูถ้าบ้านมันโล่งๆมาเราจะมาปิดจบกันที่บ้านกันบ้านแสนสุขของฉันนี่ดู
นั่งดูทีวีไปสิเจ้าหมี
นี่ตั้ง
บา
ไม่
ยบายบ้านของพวกเรา
บ้านฉันไม่
บาย
ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย